สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ และวันนี้นะคะรันณัฐมนการศรีนิกรโชติเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านไป เราได้มารู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่แดงแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิธีการในการทำงานทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ Joy and Coin วันนี้รันเชื่อว่าหลายท่านค่ะ มีความสงสัยแล้วล่ะค่ะว่ากว่าที่คุณแม่จะประสบความสำเร็จในวันนี้ ผ่านอะไรมาบ้าง อดีตเป็นยังไง และทำไมวันนี้ถึงได้ประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ วันนี้เรามาฟังเรื่องราวของคุณแม่แดงพร้อมๆกันค่ะ ท่านอยู่ข้างๆเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณแม่แดงอีกทีละกัน สวัสดีค่ะ คุณแม่แดงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ
ค่ะ ชื่ออรชร วรสุทธิพิสิทธิ์ค่ะ
นี่นะเราพอจะได้คุยกับคุณแม่แดงมาคร่าวๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
วันนี้รันขอเป็นตัวแทนคุณผู้ชมแล้วกัน
ค่ะ
สอบถามถึงประวัติของคุณแม่แดงแล้วกันรันทราบมาว่าคุณแม่แดงเนี่ยกว่าที่จะประสบความสำเร็จได้ถึงวันนี้เนี่ยอดีตเนี่ยมีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหามาเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะเดิมนะคะ เดิมครั้งแรกเนี่ยที่เข้ามาสู่
ค่ะ
Joy and Coin เนี่ยมาจาก อ่า ผู้ป่วยก่อนค่ะ
เป็นคนไข้มาก่อนใช่ไหมคะ
อ่าเป็นคนไข้ค่ะ
สอบถามได้ไหมคะว่าคุณแม่แดงเป็นป่วยเป็นเกี่ยวกับโรคอะไรอะคะ
มะเร็งค่ะ
เฮ้ยโรคนี้น่ากลัวมากเลย
ค่ะ
<laughs> ต้องบอกก่อนที่บอกว่าน่ากลัวเพราะว่าคุณย่ารันก็เพิ่งเสียไปด้วยโรคมะเร็งเหมือนกัน
ค่ะ
ต้องสอบถามก่อนว่าโรคมะเร็งนี่เกิดปัญหาอย่างไรกับแม่แดงบ้างคะ
อ๋อตอนแรกเนี่ย อ่า มี มี มีก้อนเนื้อขึ้นที่เต้านมนะคะ
อ
มีก้อนืเนื้อขึ้นที่เต้านมแล้วเสร็จแล้วก็ไปผ่าตัดค่ะ
ม ผ่าตัดออกแล้วเรียบร้อย
ผ่าตัด ผ่าตัดออกแล้ว มันเป็นขั้นที่สองย่างเข้าสู่ขั้นที่สามค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ลงต่อมน้ำเหลืองด้วย
ค่ะ
ลงต่อมน้ำเหลืองอยู่ที่สองต่อมนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องไปให้เคมีบำบัด
ค่ะ อืม
ยี่สิบ อ่า สิบสอง ครั้ง แล้วก็ฉายแสง ยี่สิบห้าครั้ง
กี่ครั้งนะคะ
สิบสอง ครั้งการให้คีโม
โอ้โฮ
คีโมอะค่ะ แล้วก็ฉายแสงทั้งหมด
ค่ะ
ยี่สิบห้า ครั้ง
ตอนนั้นที่คุณคุณคุณแม่เป็นเนี่ยอยู่ช่วงอายุเท่าไรคะ
อายุห้า อ่า ปีสี่เจ็ดนะคะ อายุโดยประมาณห้าสิบ
อืม
สี่สิบแปดถึงสี่เก้าห้าสิบช่วงนั้นน่ะ
แส แสดงว่าช่วงนั้นก็เหมือนค่ะ
ช่วงนั้นที่เป็นอยู่นะคะค่ะ
ค่ะ ช่วงนั้นก็เหมือนกับว่าทำงานอะไรไม่ได้เลยต้องมารักษาตัวเองอย่างเดียวไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะเพราะว่า
อืม
หลังจากที่สามีเสียชีวิตหนึ่งปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปมาเจอก้อนเนื้อ ซึ่งลูกก็ยังเรียนที่อัสสัมชัญคอนแวนต์อยู่
ค่ะ อืม
ซึ่งเราต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะมาก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตัวเองมาเป็นอย่างนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้มีการไปทำคีโม
ทำคีโมด้วย
รันรันถามนิดหนึ่งดีขึ้นไหมคะ
ก็ช่วงที่ให้เคมีบำบัดก็มีอาการแพ้อย่างมากเลยนะ
อืม
แล้วก็ฉายแสงอีก แต่ช่วงโชคดีช่วงที่ให้เคมีบำบัดอ่ะ
ค่ะ
พี่เขาแนะนำนะคะว่าให้ลองดื่มยาน้ำสมุนไพร ซึ่งตัวพี่ก็จะเป็นคนสมัยใหม่นะคะหัวค่อนข้างสมัยใหม่จะอยู่กับโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
เพราะเราไปตรวจเนี่ย ไปตรวจที่เปาโลผ่านไปประมาณหกเดือนเนี่ย
อืม
ก่อนที่ก่อนที่จะเจอก้อนเนื้อนะคะ
ค่ะ
อ่า ความสมบูรณ์ในร่างกาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่หลังจากนั้นหกเดือนมันมีก้อนเนื้อขึ้น
ค่ะ
หมอก็แนะนำบอกให้คุณตัดซะ
ตัดเลย
ซึ่งตอนนั้นถ้าเรารู้จัก
ค่ะ
เจริญโอสถ ช่วงนั้นเป็นเจริญโอสถอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ยังคิดว่าจะตัดหรือไม่ตัดดี เพราะว่าช่วงนั้นเราเราไม่รู้จะแก้ไขปัญหาชีวิตยังไง
อืม ค่ะ
นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าตัดก็ตัด พอดีพี่เข้าไปเจอนะคะ
อืม
พี่เพื่อนของพี่สาวอ่ะ
ค่ะ
อ่า แกก็ไปบอกว่าคุณแดงก็ลองดื่มดูนะคะ
อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็เรายังไม่รู้เลย
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ตอนช่วงที่ผ่าตัดนะคะ ขึ้นไปอยู่ห้อง อยู่ ไอ ซี ยู เนี่ย สี่วัน
ค่ะ
แล้วหมอก็บอกว่า ก็ถามหมอว่าคุณหมอคะ ถามจริงๆเหอะ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ย
อืม
สามารถมีชีวิตอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปี โดยเฉพาะตัวดิฉันเอง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งลูกกำลังเรียนอยู่ที่อัสสัมเนี่ย ต้องใช้เงินเยอะมาก
ค่ะ
ขอให้มีชีวิตอยู่ให้ลูกได้เรียนจบได้ไหม คุณหมอช่วยได้ไหม
ค่ะ
หมอเขาบอกผมตอบคุณไม่ได้
ค่ะ
มันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณและโรคของคุณ
ค่ะ
และคุณ
มีกำลังใจแค่ไหนด้วย
คุณจะ กำลังใจแค่ไหน
อืม
ช่วงนั้นก็คิดว่าขอให้ลูกจบแค่ อ่า <coughs> ปริญญาตรีนะ
ก็ยังดี
ก็ยังดีนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ดื่มอ่ะพี่เขาแนะนำก็ตัดสินใจดื่มเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะดื่มเราคนหัวสมัยใหม่เนี่ย
ค่ะ
ก็มาที่นี่มาที่ที่จอยแอนคอย
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นเจริญโอสถ
ค่ะ
แล้วพี่เข้ามาเนี่ยพี่ได้กลิ่นก่อน ได้กลิ่นหอมของยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเนี่ย
อืม อืม
ก็เข้าไปดู แล้วปรากฏว่าคุยไปคุยมาเขาบอกขึ้นทะเบียนยานะคุณ ขึ้นตำรับยาแผนโบราณ
ค่ะ
พอเราเข้าฟังฟังเรื่องยาก่อน
ค่ะ
ฟังเรื่องยาแล้วก็เลยตัดสินใจเลยนะคะ ซื้อไปตอนนั้น เราก็ไม่รู้หรอกนะคะคำว่าเจ็ดรหัสหรืออะไรเราไม่รู้
อืม
รู้แต่ว่าซื้อยังไงให้ได้เยอะที่สุด
ค่ะ
แล้วช่วยชีวิตเราได้เยอะที่สุด
อืม
ก็ตัดสินใจซื้อตอนนั้นไปรู้สึกประมาณเจ็ดรหัสก็สี่หมื่นนะคะ
ค่ะคือ
นะคะ
ไม่ได้เริ่มต้นจากการที่เราอยากทำธุรกิจแต่ว่าเป็นเรื่องของสุขภาพเรา
ไม่ได้เริ่มต้นเลยค่ะ เป็นเป็นคนป่วยจริงๆตอนนั้น
ค่ะอืม
ทำยังไงก็ได้ให้ลูกจบแล้วเราค่อยเสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงๆ หลังจากนั้นก็ดื่มไปโดยประมาณหกเดือนอาการพี่จะดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
ช่วงที่ให้เคมีบำบัดแล้วก็ดื่มยา ดื่ม
คือควบคู่กันไปอืม
ดื่ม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 อย่างเดียวควบคู่กับการให้เคมีบำบัด
ค่ะ
นะคะ ก็แปลกว่าแผลที่เราผ่าไม่เคยได้ดื่ม
ค่ะ
ไม่เคยหมอไม่เคยให้ยาแก้ปวด เพราะว่าเราไม่มีอาการเจ็บ
อืม
ไม่มีอาการเจ็บแผล
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ให้เคมีจบ
ค่ะ
แล้วก็ไปฉายแสงอีกยี่สิบห้าครั้ง อาการอื่น
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยเวลาให้เคมีบำบัดหรือฉายแสงเนี่ยเขาจะต้องตรวจเลือด บางคือบางคนเนี่ยเม็ดเลือดมันจะแห้งนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ตัวของแม่แดงเองนี่แปลก หมอก็ยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมคุณถึงเลือดปกติหมดตลอดเลย
คือดูเหมือนทุกอย่างไม่มีปัญหาอืม
และความเข้มแข็งอ่าไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเลย และความเข้มแข็งของร่างกายเนี่ย
ค่ะ
พูดได้เลยนะคะว่าผิดปกติคือไม่มีอาการแทรกซ้อนอย่างอื่นเลยเพราะฉะนั้นคงจะมาจาก
อืม
product ของเราก็คือยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ที่ทำให้เราเปิดใจแล้วก็ หก เดือนผ่านไป พอเขาบอกว่าคุณไม่มีเชื้อนี่แทบจะกรี๊ดเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราจะต้องอยู่เพื่อลูกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันคือแบบความสุขเลยอะ รันเข้าใจรันเข้าใจ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงเวลาของการที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ย
ค่ะ
รันอยู่ข้างๆคุณย่าอยู่
ค่ะ
มันเป็นความทุกข์มากเลย แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าความทุกข์เนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก คุณย่าก็อยากจะอยู่ดูหลานแต่งงาน แต่ทำไม่ทัน
ใช่ <chuckles> ค่ะ
คุณย่าก็เสียไปก่อนนะคะแต่อันนี้รันถือว่าแม่แดงได้เจอสิ่งที่ดีๆจริงๆ
ค่ะ
หกเดือนเนี่ยสุขภาพดีขึ้น
ใช่ สุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะความเข้มแข็ง
ค่ะ
แล้วก็เรารู้ว่า เออ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเชื้อ คนที่ไปกับเรา
ค่ะ
ที่เราเจอกันเรา เราจะแลกเบอร์กันโทรกันใช่ไหมคะเอ่อ
ค่ะ
ว่าเราจะทำยังไงให้ร่างกายเราอยู่รอด แต่ละคนก็คิดกันอย่างนี้แหละ
อืม
ก็แลกเบอร์กัน
ค่ะ
ก็แนะนำว่านี่นะฉันแข็งแรงเนี่ย ฉันดื่มยาน้ำสมุนไพรหยงเหิง คุณเชื่อหรือเปล่า
ค่ะ
อ่ะ มีคนเชื่อ
อืม
เขาก็พาไปดื่ม
ค่ะ อ่าพาเหมือนเป็นการบอกต่อด้วยในสิ่งที่ดีๆค่ะ
ดื่ม ดื่มดื่มเหมือนกัน ค่ะมีการบอกต่อ อ่ะ บางคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนมากเขาจะเชื่อเพราะเห็นความแข็งแรงของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าวันนี้แม่บอกว่า
นี่แหละค่ะ
คุณแม่บอกคุณแม่มีในเรื่องของเอกสารทางโรงพยาบาลมาให้ดูด้วย
อ๋อเอกสารไอ้ที่ผ่าตัดใช่ไหมคะ
ว่าได้มีการป่วยจริงๆ
เอเอกสารอันนี้คือช่วงที่ผ่าตัดปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือใบรับรองแพทย์นะคะ
อืม
ที่โรงพยาบาลเปาโล
เป็นมะเร็งที่เต้านมด้านซ้าย
วันที่สิบเจ็ดค่ะ วันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนี้ก็ปีที่
อืม
สิบเอ็ด ที่มีชีวิตรอด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ และความแข็งแรงของร่างกายก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีเชื้อค่ะ ตอนนี้
ก็คือตอนนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับว่ามะเร็งทางเต้านมที่เราตัดออกไปเนี่ย
ค่ะ
เชื้อร้ายมันก็ไม่กลับมาอีก
ไม่กลับมาอีกค่ะ
ค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการที่คุณแม่บอกว่าได้มีโอกาสได้เข้ามา
ค่ะ
Joy and Coin คือเป็นเรื่องของการเป็นผู้ป่วยก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆ และเห็นผลว่ามันดีขึ้นจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้สิ่งที่ต้องถามก่อนว่า แล้วทำไมถึงตัดสินใจร่วมทำธุรกิจกับ Joy and Coin คะ
อ่า อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นนะคะ สามีเนี่ยทำ ทำ อ่า เราไม่ค่อยเดือดร้อน
ค่ะ
เพราะสามีเนี่ยทำรถปรับอากาศสำโรงเมืองนนท์เนี่ยอยู่สายหนึ่งนะคะ
ค่ะ
รถรถปรับอากาศ
อืม
รถประจำทาง
ค่ะ
แล้วตัวเองก็ทำทัวร์ทั่วไทย
อ
ก็จะมีพวก
ืม
รถตู้ใน control ก็เกือบร้อยคันเราจะไม่เดือดร้อน
อ๋อ ค่ะ
แล้วทีนี้ทำ ทำอสังหาอีก
ค่ะ
หลายๆอย่าง แต่ณเวลาที่เราเป็นมะเร็งเนี่ยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สามีเสียแล้ว
ค่ะ
สอง รถตู้เราจะคุมยังไง ในเมื่อเรา เรา เราไม่มี
ไม่ ไม่ค่อยสบายด้วย
ไม่สบายด้วย เราก็พยายามลด
ค่ะ
ลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องที่ดินเราจะต้องไปดูที่ ถ้าที่สวยเราก็ซื้อแล้วขายต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
จะเป็นลักษณะนั้น แต่ณเวลานี้เราจะไป
ค่ะ
ดูที่ดินตรงไหนล่ะ ในเมื่อร่างกายเราเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงต่อ ก็มานั่งคิดว่าในเมื่อเราไม่มีเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสินค้านี่บอกแล้วหนึ่งเราได้บุญด้วย ก็เริ่มเข้ามาศึกษาเรื่องเรื่องเรื่องสินค้าก็คือยาน้ำสมุนไพรพายงเหิงก่อน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นที่สาขารัชดาไม่มีเพราะแม่แดงอยู่ตรงข้ามกับสาขาที่รัชดานะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็มาที่สำนักงานใหญ่ ก็เลยเข้ามาศึกษาเรื่องตัวยา ตอนนั้นท่านจะมีท่านอาจารย์ในรัฐนะคะ
ค่ะ
มาบรรยายแล้วก็เข้ามาฟัง แล้วบังเอิญหลังจากบรรยายเรื่องยาก็จะเข้าสู่แผนการตลาด
ค่ะ
ระยะสามเดือนแรกแม่แดงมาทุกวันเลย
ค่ะ เพื่อมาฟัง
เพื่อมาฟังเรื่องสินค้าแล้วก็เรื่องแผนการตลาด
ค่ะ
พอเราเข้าใจถ่องแท้เราเราเริ่มรู้ละว่าเราจะเริ่มก้าวยังไงต่อไป
ค่ะ อืม
ก้าวขั้นที่สองก็คือเราต้องแนะนำสิ่งที่เราจะแนะนำครั้งแรกนี่เราต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้เราไปแนะนำไม่มีประโยชน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะ
คือเริ่มจากการที่พอตัวเองมีสุขภาพที่ดีขึ้น
ค่ะ
เลยสนใจที่อยากจะร่วมทำธุรกิจกับ Joy and Coin ใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่เราทราบมาคุณแม่บอกว่ามาสามเดือนเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะมาเรียนรู้ให้ได้ว่าเขามี่วิธีการยังไงทำอย่างไรเพื่อให้แน่ใจอย่างแท้จริง
ใช ค่ะ คือมาที่สำนักงานใหญ่เนี่ยบ้านเราอยู่รัชดาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรามาทุกวัน มาทุกวันช่วงกลางวันเนี่ยตอนนั้นเนี่ย เราฟังเรื่องสินค้า
ค่ะ
แผนการตลาด
ค่ะ
ช่วงเย็นจะฟังเทรนนิ่ง ไม่กลับบ้านนะคะ
อืม
จะไม่ยอมกลับ
ไม่กลับบ้าน
จะอยู่ที่นี่
ค่ะ
จนคนคนรถอะที่เขามาส่งเขาบอกอุ้ยคุณแดงทำไมคุณขยันจัง บอกว่าอาจจะไม่ใช่ความขยัน อาจจะเกิดจากการที่เรารอดชีวิตมั้ง
มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะบอกต่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
กับความที่ได้จะมีสุขภาพดีเอาแบบนี้ค่ะแม่แดงคะ
ค่ะ
พักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้าเนี่ยรันอยากจะสอบถามนะว่าเมื่อเดินก้าวเข้ามาทำธุรกิจกับ Joy and Coin สิ่งที่เกิดขึ้นมันมีอะไรบ้าง อุปสรรคยังไงบ้าง
ค่ะ
ทำไมวันนี้ถึงประสบความสำเร็จแบบนี้
ค่ะ
พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
ค่ะ